วันนี้เธอมาแต่ไหน
ไม่รู้
อ๋อ โอ้ แล้วถึงนี่ชื่อไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่าน พ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว่า ชี้ตามเคย ตามมึงชี้เหรอ
มาตามมึงนั่นแหละ ชื่อไรอะ
ชื่อเข่ง
อ๋อ นายเข่ง สอนได้เหรอ สอนได้เป็นแหละ ให้เธอมาเรียนในเวลากลางคืน แล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะ กลางวันกา
ให้ไปนอนบ้านยายหีบ
มึงอย่าทำให้ไปตากันแล้วนะ กลางวันนั้นแล้วแต่เธอ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่ แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้ มียายชราแก่ๆ คนหนึ่งอยู่อาศัย ผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่น เดี๋ยว เดี๋ยวตา เอ้ย อมปรำจนได้ตากันอยู่เท รวยไร ในวัดกู
ว้า มาแล้ว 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 มาแล้ว
นักเลงมาหน่อย มาหน่อย มาตะก็ยา มาเต็มวัดรู้มาหน่อย มา มา นี่ฟ้าชายเมืองไหนล่ะเปียก
พระราชนครห้วยขวางพระเจ้าค่ะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม
อย่าเปรตหลาน กูตีไปออกปากเกล็ดเนี่ย มาไหนเธออะ มาแหลงไม่น่าก็ตามนะ วันนี้เธอมาแต่ไหน
ไม่รู้
อ๋อ โอ้ แล้วถึงนี่ชื่อไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่าน พ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว่า ชี้ตามเคย ตามมึงชี้เหรอ
มาตามมึงนั่นแหละ ชื่อไรอะ
ชื่อเข่ง
อ๋อ นายเข่ง วับ ก้านปรือวับ นายเข่งนะ
วับ
แน่ รู้ไว้ไปปะนั้น แต่มาไซอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่ไหนอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่ไหน
อยู่ไอ้รน
โอ้โห นี่มากับใคร
แวว แวว ผมมาชวนหนูเชียว มา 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 เร็ว แวว มาชวน
มาชวน
วับ
ลูกใคร
ลูกพ่อนะ
ลูกพ่อ เอ๊ะ แล้วแม่มีไหมอะ
ฮะ
แม่เธอมีไหม
เฮ้ย พ่อว่ามี
อ๋อ อยู่ไหนอะแม่
เฮ้ย พ่อว่าแม่ตาย แวกผมไม่เกิดนู้
อ๋อ นั่นแม่มึงตายแรกมึงไม่เกิด
วับ
ไอ้มึงลูกใครอะ
ลูกแม่เฒ่า
อ๋อ
กูชี้ กูชี้
ใช่อะ
ผมแหละกะรุ่นนี้
รู้แล้วแหละ กูรู้แรกแม่มึงตายแรกมึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เต้านะ
อันนี้
แล้วพ่อลูกใคร พ่อมึง
ฮะ
พ่อลูกใคร
แววพ่อลูกย่า
เออ โต
ย่าได้ก็พ่อเฒ่า
อ๋อ แล้วพ่อมึงล่ะ
พ่อเราแม่เฒ่า
แล้วเต็มควรตักเลือดล่ะ
อูจี้ อูจี้ว่า โอ้ย มา อูจี้ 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 อูจี้
อยากกูจี้กูจอมอม บ้าบ้า เปื้อนดีไต
เวรมันระงับด้วยการไม่จองเวรนะจ๊ะพี่นุ้ย ไอ้อันก็ว่าไปแต่เตรียมโยมใจลำบากแล้วดิ กับมันดิ เวรมันต้องพบกับเวร กรรมก็ต้องพบกับกรรม
เรามานึกถึงฟ้าหญิงแล้วเราน่าละอายนะ คิดแล้วน่าละอายมากครับพี่ ผมเองหมายปองดอกฟ้า
อันนี้มึงคิดแลกันนะน้องเออ องค์หญิงอุตสาวดี ราชนครโพเวียง หม่อมพ่อดอนจะแก่ไหนมึงก็รู้แล้ว นี่มึงเท่ากับว่ามึงหมายปองดอกฟ้า มึงหาร่างมาใส่ตัว หาร่างมาครอบหัว คิดแลจริง เขามันดอกฟ้า เราดอกยี่หร่านี่ เราดอกยี่หร่านี่ ดอกฟ้าไหนมาหมายปอง ไม่รู้ดอกยี่หร่าว่าดอกฟ้าหมายปองมา แต่ถ้ากระบงกวนปองกันแล้ว ดอกยี่หร่า เออ เวอร์ดอย เด็กมึงจำไม่ได้ แต่กูไปตัดยางตั้งแต่กูวิ่งไปห้องน้ำไม่ทัน แต่กูกินในป่ายาง อ่านเออ กูร้องเพลงรังเตือน มึงว่าพรือ ว่าก็บาดดีบีกินในป่ายาง หาไม้น้ำล้างใช้ป่ายางเช็ด หนังไม่ได้ดีขี้ไม่ทันเสร็จ จอย หมามันหยิกขอบ <laughs> หมามันก็อีกินอยู่ของ ลำบากอีตาย ลำบากกันเออ คนจนนี่ที่ทำพรือจะกูเตี้ย ปัญหามากมาย โอ้ เวทนาที่ทำพรือ
พี่หนูนุ้ยเป็นยังไงบ้างอะช่วงนี้
พรือมั่งนุ้ยมึงว่างนี้ กูก็รบกับเมียกัน อยู่บ้านจะอยู่ได้ รบกับเมีย โอ้ เฉย ไม่รู้ตีกูได้กับน้องเมียระหว่างนี้ ว้าว เลื่อนกันนะ ร้อยแร่ หอนได้